ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Haniba Team อีกแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเดินทางของผมและคุณแฟนนะฮะ ต้องใช้คำว่าเป็นการออกไปเที่ยวแบบปุบปับทัวร์นะฮะ <laughs> ก็เพราะว่า ผมจะออกไปอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แฟนบอกอยากจะไปด้วย ก็เลยแบบเออเราไปไหนกันดีนะ เอาเป็นว่ามาทางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะไปที่ไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ดู บรรยากาศดูอะไรกันอีกทีนะฮะ ซึ่งที่นี่นะครับ อากาศก็แปรปรวนเหลือเกินนะฮะไม่รู้ว่า จะเอายังไงกันแน่นะฮะเดี๋ยวก็ แดดออกเดี๋ยวก็ฝนตกนะฮะ กลางวันนี้แดดออก ตอนค่ำๆมาโอ้โหพายุกระหน่ำเลยนะฮะ ก็ถ้าสังเกตดูนะฮะวันไหนที่ผมออกไป ขับรถโดยที่มีคนซ้อนท้ายเนี่ยผมจะไม่ขับเร็วเท่าไหร่นะถ้าดูตามคลิปก็จะค่อยๆไปช้าๆนะฮะ เพราะว่า เวลาขี่เรา ไม่เหมือนขี่คนเดียวเนาะ ถ้าเราขี่คนเดียวเนี่ยเราก็เต็มที่นะจะเป็นอะไรเราก็เป็นเองนะฮะ แต่ถ้ามีคนซ้อนมาเนี่ยเราต้องห่วงเขาเยอะๆนะฮะ ทำให้เขานั่งแล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะฮะ ก็อีกหน่อยจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้นะ ข้อดีของการขับขี่ช้านะฮะช้าลงบ้างก็ทำให้เราซึมซับกับบรรยากาศข้างๆได้ดีนะ มองไปตรงไหนก็ จะเห็นจุดรายละเอียดที่มันเยอะขึ้นกว่าการที่เราแบบตั้งใจจะขับเร็วๆนะฮะ ก็มองเห็นวิถีชีวิตของ อ่า ชุมชนนะฮะเห็นชาวบ้านเห็น บรรยากาศเห็นทุ่งนาเห็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เพลินดีเหมือนกันนะ ซึ่งจริงๆแผนวันนี้ที่ผมจะออกไปขับรถคนเดียวนะฮะจริงๆผมจะไปที่สบเมยนะจะไปดูน้ำสองสี ที่แม่เงานะครับ แต่ว่า พอแฟนอยากไปด้วยเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็แฟนเขาชอบไปที่ไหนที่มันแบบ มีของกินอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบไปที่แบบนั้นนะฮะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาทางแม่ละน้อยแม่ละหลวงดูนะฮะ
เธออยากจะไปต่อไหม
ที่ไหน
กับที่หนองแห้งที่ว่า
มันเปิดจ้ะ
ฮะ
มันเปิดจ้ะ หน้าฝน
น้ำพุร้อนมันก็เปิดตลอดนะแต่ว่าไอ้ตรงนั้นมันจะมีร้านกาแฟอยู่ตรงข้างโค้งให้มาได้ ถ้าเธอไม่อยากไปก็แวะที่นี่
นะ
ถ้าเธอไม่อยากไปพุ่นก็แวะนี่
เออแว่นี่นะ
ที่นี่ ที่นี่มีกาแฟแต่ที่พุ่นเข้า แต่ตอนนี้มันสิบโมงครึ่งยังไง
เออ
เนี่ยฉันก็ว่าฉันจะเช็คดูเนี่ย ลงยืดเส้นยืดสายก็ได้หรอ คัดคอแน่นแล้วไป ตัดสินใจจะไปข้างหน้าต่ออีกนะฮะ บ้านหนองแห้ง เดี๋ยวอาจจะมาแวะตรงนี้ โอ้ตรงนี้มีอาหารเหรอ จากตรงนี้ไป
จากการที่จอดแล้ว คุยกันนะฮะ ก็ตกลงว่าเราจะไปกันต่อนะฮะ ที่บ้านหนองแห้ง ที่นั่นมีน้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปเลยนะ พอเปิด Google Map เช็คระยะทางดูนะฮะ จากแม่ลาหลวงไปยังบ้านหนองแห้งก็สิบกว่ากิโลนะฮะ ไม่ไกลมาก ก็เลยตัดสินใจอ่ะไปดูลองไปเที่ยวดูนะฮะ ไปเที่ยวน้ำพุร้อนในช่วง low season แบบนี้นะ ไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ ความสนุกของการไปเส้นทางนี้นะฮะ มันอยู่ตรงถนนนะฮะ ถนนตั้งแต่ แม่ลาหลวงเข้าไปยัง บ้านหนองแห้งเนี่ย เป็นถนนที่คดเคี้ยวนะฮะ เป็นโค้งหักศอก เป็นทางโค้งแบบโอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะ สิบกิโลเนี่ย แต่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนี่ค่อนข้างจะนานนะฮะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบ้านหนองแห้งนะครับ โชคดีของเราวันนี้นะฮะ ที่ ไม่เจอกับฟ้าฝนเลยนะ แต่ถนนมันเปียกนะฮะ เพราะว่าอาจจะมีฝนตกมาก่อนหน้าเรานะ ถือว่าเราโชคดีนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะมานะฮะ น้ำพุร้อนก็มาถึงบ้านหนองแห้งแล้วก็ เล็งทางขวามือไว้นะฮะ จะมีซอยเข้าตรงนี้นะ จะมีป้ายเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าไปทางนี้ได้เลย สำหรับใครที่เข้ามาทางนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ก็คงจะตกใจเหมือนพวกเราตอนนี้นะ <laughs> เพราะว่าข้างในมันจะมีจริงๆเหรอนะฮะ ทุกคนลองดูเส้นทางที่จะเข้าไปนะ ลุ้นไปตลอดทางเลยนะฮะ ว่าข้างในมันจะมีจริงๆเหรอนะ หรือเรามาผิดทางกันแน่นะ ถึงแล้วครับ น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้ง เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง low season นะครับ ปลายฝน ที่นี่อาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าน้ำพุร้อนเนาะ จะเหมาะกับการมาเที่ยวในอากาศหนาวๆเย็นๆมากกว่านะฮะ ก็มาปิกนิกกันเอาไข่มาลวกกินกันที่นี่นะฮะ น่าจะได้บรรยากาศ นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนเหมือนกันนะฮะ ก็ไปลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ
เห็นทางเข้าแล้วใจอ่อนเลยใช่ไหมฮะ <laughs>
กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Haniba Team นะฮะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งนะฮะ ระยะทางก็ประมาณสัก หกสิบโล หกสิบกว่ากิโลนะฮะ จากแม่เสลียงมาถึงที่นี่นะ ก็ลองไปดูกันนะฮะว่าที่นี่น้ำพุร้อนเป็นยังไง ไม่ได้วางแผนแต่แรกนะฮะว่าจะมาที่นี่ ไปถึงแม่ลาหลวงก็ถามว่าจะมาไหมก็มานะฮะ ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมา แต่เตรียมขนมมานะ แต่เราจะมาอันนี้เนาะ น้ำพุร้อนมันต้องมาลวกไข่นะฮะ ต้มไข่กิน นี่ก็เป็นบ่ออะไรเอ่ย อือหือ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพุร้อนนะฮะ แต่เขาไม่ได้เปิด ร้อนเอาเรื่องนะเนี่ย โครงการสวนหย่อมเฉลิมพระเกียรติ อืม
ก็สะพานก็จะธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ประมาณ
อยากเห็นเธอตกจังเลยอ่ะ ฉันร้อนนะเนี่ย อื้อหือ แค่นี้เองกว่านางจะเดินข้ามได้ โอ้โห โอ้โห
อยู่บ้านเราร้อนไม่พอนะฮะ <laughs> มาร้อนที่นี่กันต่อ ไม่ได้วางแผนว่าจะมาเที่ยวที่นี่เนาะ
อืม
เราไม่ได้ซื้อไข่มาต้ม
ก็เลยไม่ได้ซื้อไข่นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่ากินอะไรนะ กำมะถัน
อืม
กำมะถันนะฮะ โอ้ยร้อนมาก
เอ้ย
เขาเอาอะไรแช่ข้างในอ่ะ โอ้ <laughs> ในกล้องเห็นควันไหมครับเนี่ย โอ้โห อันนี้
มีสองบ่อนะเธอ
อ๋อตรงนู้นอีกหนึ่งบ่อ แล้วก็ ตรงนู้น กินเหมือนคนต้มไข่ตลอดเวลา ไปดูอีกบ่อสิ ตรงนี้เป็นส่วนของ ที่เขาสปานะฮะ แช่ น้ำแร่นะ ว้าว เฮ้ย ตรงนี้ ร้อน อือหือ โอ้ เจ้าตั๊กแตนลงไปทำไมลูก ไม่รอดอะไรเงี้ย ดู กลิ่นกำมะถันนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นช่วง โลหรือเปล่านะครับ low season ก็คือให้เข้าฟรีนะ สามารถเข้ามาฟรีเลยไม่ต้องเสียเงินเลยนะฮะ ตรงนี้ อืม น่ากลัวจริง คืออะไรเอ่ย โอ้โห บ่อเปล่า <laughs> อย่าลืมนะครับ Haniba Team ของเรานะฮะ ก็มีเสื้อ ครบรอบ ห้า ปีนะฮะ ตรงนี้นะ ใครที่อยากได้เสื้อนะครับ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะ อ่า ใส่สบายนะครับ หน้าร้อน หน้าหนาว อ่า เป็นหน้าฝนนะฮะ มัน ระบายอากาศดีแล้วก็ ไม่อับชื้นนะฮะ ผ้าจะแห้งเร็วนะ สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะครับ
เอาตัวอ่านเรื่องแก้กรรมการหมู่บ้านน่ะ
เออ
ออกความคิดเห็นอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยหมอ
เออออกความคิดเห็นเซวะเนี่ย เออ
เราออกความคิดเห็นแล้วมันก็ขัดว่า
อืม
อ๋อสเตนอะไรกันอะไรอะไร
ต้องเสียค่าเข้าไหมครับ
เอาไม่เสีย
ไม่เสียค่ะชมฟรีนะคะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
อ่าผมนี่ลุกขึ้นแล้วนะ <laughs> นี่ก็พอหน้าแล้วนะ
ก็มันต้องได้เลยอ่ะ
หนองแห้งฮอตสปริง
ผมนี่ลุกขึ้นเลยเหรอ
โอ้ ตรงนี้เป็นห้องแช่นะฮะ ห้องที่สามารถแช่น้ำได้ ขอช่องหน่อยสิ ไม่ใช่น้ำแร่
ห้องเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอเอาลูกมา พานางมาเล่นน้ำ จริงๆแล้วเขาขายของเยอะนะเธอ แต่ว่า ไม่ใช่ช่วงของเขา
มันเป็น low season เนาะ แปว <laughs>
เขาเปิดนะ เขาเปิดตลอดนั่นแหละ
ไม่คาดหวังก็เท่ากับไม่ผิดหวังนะครับ เรามาที่นี่ในช่วงที่มันเป็น ไม่ใช่ช่วงในฤดูท่องเที่ยวของที่นี่นะฮะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนที่เห็นนะฮะ แต่ถ้าเรามาในช่วงของหน้าหนาวอะไรอย่างนี้ ผมว่าน่าจะคึกคักเลยทีเดียวนะฮะที่นี่ เพราะว่าโซนของ ที่แช่น้ำร้อนเนี้ยเขาก็ ทำใหม่นะฮะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะ มีห้องที่สามารถแช่น้ำแร่น้ำร้อนได้นะฮะ แบ่งเป็นห้องๆเลย น่าสนใจมากนะฮะ พอบรรยากาศเย็นๆเข้าหน้าหนาวนะฮะ ก็ลองมาที่นี่กันดูนะครับ เป็นอีก จุดท่องเที่ยวหนึ่งที่ควรจะ ปักหมุดไว้เลยนะฮะ ช่วงท้ายคลิปนะครับ อยากจะขอบคุณทุก Subscribe นะครับ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ หรือว่า ทุกคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาสอบถามนะฮะ บางคนก็อยากจะให้ไปเที่ยวบ่อยๆนะฮะ ให้ทำคลิปลงบ่อยๆ บางทีก็อยากจะรู้เรื่องของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ หรือในเรื่องต่างๆในกลุ่มของพวกเรา Haniba Team นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนติดตามการเดินทาง หรือคอนเทนต์ต่างๆของพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะฮะ ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่พวกเรายัง ไม่ได้พากันไปเยือนเป็นกลุ่มนะฮะ ก็บางทีมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ รถแบบพวกเรามันเข้าไปไม่ได้นะฮะ เช่น ดอยปุยโค กอเซโล อะไรอย่างนี้นะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ